การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาป ควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย
พามาชมบรรยากาศนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ช่วงเย็นๆ อันนี้ก็ใกล้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ เวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็นกว่าๆครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ อุ๊ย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 อ้าว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปลาช่อนนะครับ นี่กัดกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีชมพู หวานแหววตาแดงอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไซส์พอได้แกงเหมือนกันนะครับนั่นเนี่ย ไซส์พอได้แกงกัน เหยื่อน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ อ่า วันนี้ใช้สีชมพูปากเยินละนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ สีชมพูหวานแหววตาแดงนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ เดี๋ยวสักครู่นะ วันนี้มาพร้อมกับ ไม่ใช่หวานแต่เหยื่ออย่างเดียวนะครับ คันเบ็ดก็ยังสีหวาน คันเบ็ดสีส้มนะครับ แบรนด์เนี่ย ซอกายีลังนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ คันเบ็ดก็ไม่แพง แต่อันนี้ก็แพงหน่อย <laughs> รอกอาบูกาเซียนะครับ นี่ เจิมของใหม่เลย รอกอาบูกาเซียตัวนี้ อ่า เขาเรียกรอกอะไรนะ อาบูกาเซีย ตัวสตาร์นะครับ อาบูกาเซียสตาร์นะครับ นี่ ได้ลองของใหม่ เจอไอช่อนเข้าไปนะครับ ไซส์ได้ทำแกงเลยนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีชมพู เหยื่อก็สีหวาน รอกก็สีหวาน คันก็สีหวาน ฝากผลงานไว้ด้วยครับ